เอาจริงไหมพี่ฟอร์เป็นคนที่น่ารักมากๆกับเนเน่อะแบบ เป็นเหมือน เป็นคนที่เนเน่ชอบ ชอบมากๆเป็นคนที่เนเน่ชอบ อีกแล้ว ไม่พี่ฟอร์เป็น คนที่เนเน่ชอบชอบเลย เนชอบพี่ฟอร์เนรักพี่ฟอร์ นั่นแหละพี่ฟอร์เป็นคนที่อบอุ่นมากๆแล้วก็เป็นคนที่ พร้อมที่จะแบบ ดูแลอ่ะเป็นคน น่ารักกับทุกคนอ่ะ อืม <laughs> ฮะฮะสเปคเลยถูก ชอบแบบไหน ชอบพี่ฟอร์แบบชอบแบบพี่ฟอร์ไง ได้คุยกันไหม ได้คุยสิ ก็ อยากให้พี่ฟอร์ได้เติบโตในเส้นทางที่พี่ฟอร์เลือก แล้วก็ขอให้ฟอร์ รักพี่ฟอร์ พี่ฟอร์มีคนชอบพี่ฟอร์รู้แล้ว พี่ฟอร์รู้มาตั้งนานแล้วว่าเนชอบพี่ฟอร์ พี่ฟอร์ชอบเล่นกับใจ เนจะบอกเลยว่า วงม่วงชอบพี่ฟอร์ไปแล้ว เกินครึ่งวง แบบเกินครึ่งวงจริงๆแต่เนเน่ไม่ได้ชอบพี่ฟอร์นะเนเน่รักพี่ฟอร์ คือพี่ฟอร์เป็นคนที่น่ารักมากๆอ่ะแบบ แล้วเวลาพี่ฟอร์แทนตัวเองกับเนเน่อะคือเนเห็นพี่ฟอร์แทนตัวเองกับคนอื่นว่า พี่ฟอร์ใช่ปะหรือไม่ก็แบบพี่อะไรเงี้ยแต่พี่ฟอร์แทนตัวเองกับเนเน่ว่าฟอร์อะแล้วเนแบบมันทำให้เนรู้สึกว่าพี่ฟอร์ตัวเล็กลงไปอีกอ่ะเนเลยแบบ ใจเนเน่มันเหลวอ่ะ คือแบบพี่ฟอร์จะเรียกว่าเนกับฟอร์อย่างเงี้ยแล้วเนเน่จะเรียกว่าพี่ฟอร์กับเนเน่ใช่ไหมเนก็จะแบบ จริงคือเรารู้สึกพิเศษแหละแต่จริงๆเราไม่ได้ <laughs> ใช่พี่ฟอร์เรียกแทนตัวเองว่าเขาแบบอันนี้ก็ แบบบางทีก็เขาบางทีก็ฟอร์อย่างเงี้ยแล้วเนก็เลยแบบ แล้ววันนั้นอะ วันที่แบบวันที่พี่ฟอร์วัน request hour ใช่ไหมเนเจอพี่ฟอร์กี่รอบคือเนเดินไปกอดพี่ฟอร์ทุกรอบเลยแบบเนแบบ มันจะไม่ใช่กอดสุดท้ายของฉันหรอกฉันเจอพี่ฟอร์กี่รอบฉันก็จะเดินเข้าไปกอดแล้วเน กอดพี่ฟอร์ประมาณ100 รอบ จริงพี่ชอพี่ฟอร์พี่ฟอร์พี่ชอคือใครวะ พี่โชน พี่ฟอร์ชอบเล่นกับใจเด็กสาว มาเด็กสาวเช่นเรา เนยเคยแย่งพี่ฟอร์กับวีด้วยนะทุกคนรู้ปะ วีก็ชอบพี่ฟอร์เนเน่ก็ชอบพี่ฟอร์ ตลกมากคือวงม่วงอ่ะเป็นวงที่ แย่ง แย่งพี่ฟอร์กันเยอะที่สุดตลกมาก แย่งกับเยอะ ตอนร้องเนี่ยตอนร้อง Bye Bye แล้วก็ มี เนเน่ร้องคู่วีแล้วก็นานาร้องคู่พี่ฟอร์ใช่ปะ แต่คือเนเน่อะ เนเน่อะ ช่างมันเถอะ นั่นแหละทุกคน เนเชื่อว่าพี่ฟอร์ก็ต้องน่ารักกับแฟนคลับมากๆอ่ะเขาเป็นคนที่แบบใส่ใจมากๆอ่ะ แล้วเวลาเขาพูดเขาพูดขับ ค่ะรู้แล้วค่ะเขาก็น่ารักกับฉันค่ะ เนาะ ในวัน จริงเขาน่ารักกับทุกคนจบจบนะไม่มีใครชนะนะในสมการนี้ เนี่ยแค่เขิน เนี่ยแค่เขินจบ พี่พ่อกลับมาอยู่กทมป่ะ ได้ แต่พี่ฟอร์ดจะไปเที่ยวด้วยไหมก่อน ใช่เนี่ยเสียอาการมานานแล้วแล้วคือเนี่ยเสียอาการแต่กับคนเดิมๆอ่ะ